สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลงลง
โอเค
เราอยู่ไหนกันเนี่ย
ทำไมวันนี้เราออกมาจากรถใช่ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราSiSSMEนะคะ วันนี้พวกเราพาสาวๆมาถึงที่กันเลยที่ห้าง Central Chidlom นะคะ
ใช่อาจจะ
เพื่อมาร่วมงานอะไรคะ
นี่ค่ะ
Clinique นะคะ ร่วมกับ
SEVENTEEN
ค่ะ
มีรถ
ร่วมจัดงาน Clinique Star Tour สองพันสิบ นะคะ ขึ้นมาในคอนเซปต์ที่ว่า
สวยใสถึงที่นะคะ
ผิวดีสร้างได้ค่ะ
โหชี้แบบว่า
สร้างได้ขนาดนี้เลยนะคะ
สร้างได้ค่ะสร้างเป็นกล้ามเนื้อ
สร้างได้ เดี๋ยวเรามาดู
บรรยากาศรอบๆกันดี
รอบๆบรรยากาศดีกว่า
ดูกันว่าถ้าเรามาถึง Star Tour รถ
เราจะมีกิจกรรม
Clinique แล้ว
ใช
อะไรให้ทำกั่นบ้างก่อนอื่นเลยก็ต้องไปที่จุด register ก่อนนะคะ
ลงทะเบียนที่ตรงนี้นะคะ ซึ่งมาลงทะเบียนกัน
นี่เลย
วันนี้เรามี
คุณเอ๋
คุณเอ๋ค่ะ
ค่ะ ลงทะเบียนก่อนค่ะ แล้วเราก็จะไปเอ่อ เอ่อ makeup เพื่อหน้าสวยใสกับ Clinique เสร็จแล้วก็เราจะไป
ที่เซเว่น
styling กับ SEVENTEEN
งั้นเดี๋ยวเราลงทะเบียนกันก่อนแล้วเดี๋ยวตามไปดูกันว่าพี่เอ๋จะพาเราไปทำอะไรกันนะคะ
ลงทะเบียนเสร็จแล้ว
เรียนกันเสร็จแล้วนะคะ เราไปดูกันว่าเราจะไปแต่งหน้าทำผมหรืออะไรกันตรงนู้น พี่เอ๋คะตรงนี้คือทำอะไรบ้างเอ่ย
การ grooming ใช่ไหมคะ
ใช่ ตรงนี้ก็จะวิเคราะห์ผิว
อ่าฮะ
แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ แล้วก็
ค่ะ
makeup ให้ใสๆใช่ใช่
อืมคือสวยพร้อมก่อนที่จะไปถ่ายรูป โอเค นี่ก็คือเล่นได้เลยก็จะมี
ใช่ ก็เล่นได้เลย แล้วก็มีน้องๆ Clinique เนี่ยใช่คอยแนะนำ
คอยแนะนำ
เนี่ยค่ะก็จะมีทุกอย่างเลยทำความสะอาดบำรุงผิว
ต้อง
ตรงนี้เหมือนยกเคาน์เตอร์ Clinique ข้างในออกมาไว้ข้างนอกเลย เพื่อให้ทุกคนได้เล่นกัน
ใช่ ใช่
แล้วท้ายที่สุดเราก็จะเอากลับบ้าน
เนี่ยค่ะก็จะมี
อันนี้อร่อยมาก
วิตามินซีลิป
เติม
อันนี้ใช้ดีมากเราชอบ
เติมริมฝีปากให้สดใสมากเลยนะคะก็คือมีมากมาย
เป็นวิตามินซี lip smoothie มี skincare การดูแลสาม step ของ Clinique นะคะ Clinique นะคะ
แล้วถ้าเราเสร็จจากตรงนี้แล้วเราจะไปไหนกันต่อ
เราก็ไปให้ SEVENTEEN styling กันค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปให้ทางทีมงาน
ครับ
SEVENTEEN styling พวกเรากันไปตรงนู้น ถึงแล้ว ทางนี้เป็นฝั่งของ styling นะคะ ซึ่งจะมีนิตยสาร SEVENTEEN ที่ทำการจัด Star Tour ร่วมกับ Clinique เข้ามาช่วย styling พวกเรากัน
ได้แล้ว
ไม่ใช่แค่พวกเรานะคะ สาวๆทุกคนที่มาร่วม
ใช
ลง่ทะเบียน
งานตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นเหล่าเครื่องสำอางนะคะ ที่จะทำให้เราสวยสดใสก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
สวย
เรามาดูกันดีกว่าเขามีเสื้อผ้าอะไรกันบ้าง
น่ารักเหมาะกับไทยมาก
ใช
ระยะต่รงไหม
นี่ตัวนี้ก็สีแดงดำเท่านั้น
น่ารักไหมคะ
อย่างนี้จะดีไหม
โอ้ยนี่
เป็นมิกกี้เมาส์
เลยดูเป็นเธอ
ไม่ฉันเป็นสด สดดอก
สะดอก
สดดอกไม่ใช่ ดอด polka dot นะคะ
โอกระดอด
orange polka dot อย่างนี้
โอ้โห ดูนะคะสีแดงดำแล้วก็ผสมด้วยสีฟ้า แล้วเราก็จะมีการถ่ายรูปร่วมกับนิตยสารที่หน้าป่กนะคะ
ใช เดี๋ยวเราจะลองถ่ายให้ดูกัน
โอเคค่ะ เมื่อกี้นะคะก็เห็นกันไปแล้วนะคะว่าเราสามคน
Action มาก
ได้ทำการ styling กันไปแล้ว แล้วก็ข้างหลังนี้มี backdrop นะคะ ซึ่งเป็นหน้าปกนิตยสาร SEVENTEEN มาให้พวกเราได้ลอง
ต้องแล้ว
action เป็นนางแบบหน้าปกกัน แล้วแต่ว่า
มีกิจกรรมเด็ดๆด้วย
ใช่ภายในวันงานนะคะ ก็จะมีช่างภาพมืออาชีพมาถ่ายถ่ายรูปให้เรา พอถ่ายรูปเราเสร็จปุ๊บ รูปทั้งหมดนะคะ ก็จะอัปโหลดขึ้นที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คลินิก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สตาร์ทัวร์ ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถไปดูดรูปจากในนั้นได้ แล้วก็รูปทั้งหมดยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีอีก รูปทั้งหมดจะสามารถอ่ามันมันเป็นกิจกรรมต่อเนื่อง ซึ่งจะ พวกเพื่อนๆที่อยู่ในนั้นทั้งหมด จะสามารถให้คนมากดไลค์ได้ แล้วพอ ใครที่ได้ไลค์มากที่สุดก็จะมีโอกาสได้เป็นนางแบบของ SEVENTEEN นั่นเอง อะไรเนี่ย ค่ะ
เหมือนเหมือนว่าเหมือนว่าเออประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้ไงทำให้ดู
จะได้ประมาณนี้
ค่ะ
อีกทีไหมคะ อีกเทคหนึ่งสองสาม ประมาณนี้
ค่ะ
ดีกว่าค่ะ
นะคะ ถ้าใครอยากมาร่วมกิจกรรมดีๆกับ Clinique ได้ดูทั้งผิวได้ดูทั้งสไตลิสต์ตัวเอง
Grooming ใช่
ใช่ makeup สวยๆ ใสๆไวใสอะนะคะ
แถมยังมีโอกาสได้เป็นนางแบบขึ้นปกนิตยสาร SEVENTEEN อีก
ต้อง
ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกับเรา
ที่ Clinique Star Tour สองพันสิบ
ใช่นะ
ที่ Central Chidlom ค่ะ
จัดขึ้นที่ Chidlom
นะตอนนี้ยังอยู่ที่ Central Chidlom แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักรถ Star Tour ของ Clinique จะไปหาเพื่อนๆ ใน สิบ จังหวัดทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ถ้าเจอรถ Clinique Star Tour ก็อย่าลืม
วิ่งเข้าไปเลย
ใช่
วิ่งเข้าไปเลยค่ะ
แวะเข้าไปเลยค่ะ พวกทีมงานของ Clinique ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ
ใช่ใจดีด้วยเมื่อกี้เราเล่นเละเลย
ค่ะ โอเค ถ้างั้น นอกจากงานตรงนี้แล้วภายในห้าง Central Chidlom ที่เคาน์เตอร์ของ Clinique ก็ยังมีอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในห้างมีอะไรกันบ้างนะคะ ตามเรามาเลย
ค่ะ จากเมื่อกี้ที่เราพาไปดูรถ Star Tour ใช่ไหมคะ เราเข้ามาข้างในค่ะ ใน Central Chidlom พื้นที่ชั้นเครื่องสำอางก็มีงานเหมือนกัน
ใช่แล้ว
คือเหมือนทุกอย่างเลยค่ะ เหมือนที่ข้างนอกมีข้างในก็มี เราจะมีถึงวันที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ
ใช่
และที่สำคัญ
หลังถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมาไม่ทันวันที่มีรถ Star Tour อยู่ด้านนอกก็สามารถเข้ามาร่วมงานที่พื้นที่ตรงนี้ด้านในได้
ก็เข้ามาข้างใน
มีเหมือนกันเลย
ใช่แล้ว แล้วก็สำหรับพิเศษสำหรับสาวที่ติดตาม SiSSME นะคะ ถ้ามาลงทะเบียน
ใช่สำหรับ SiSSME แฟนคลับ
ถ้าเรามาลงทะเบียนปุ๊บแล้วบอกว่ามาจาก SiSSME เราจะได้อะไรคะคุณนุช
ได้มาสคาร่ามินินะคะ
gift set แล้วก็
เป็น
ไปลองใช้
จะเป็น
เซตใช
และนี่
่
ได้รับการวิเคราะห์ผิวแล้วจะได้ตามสภาพผิวของเราที่เราได้รับการวิเคราะห์ไปว่าเราเหมาะกับผิว และเป็นคนผิวแห้งผิวมันหรือผิวผสมอะไรเงี้ยเราจะได้สกินแคร์เซ็ตสาม step ของ Clinique ไปใช้
ใช่แล้ว
อย่าลืมนะคะ แฟนคลับ SiSSME คุณมาแล้วบอกว่ามาจากเรา SiSSME คุณจะได้สิทธิพิเศษแบบนี้ค่ะ
เราไปเล่นกันก่อน